ตะกี้ที่หยิบขึ้นมานี่คือบอนอะไรคะ อ๋อ นี่ไงวันศุกร์ อ่า มาตู้นี้ นี่ไงเดือน บอนเดือนเดือนพฤษภา
น่าใช่อันนี้เดือนเดือนพฤษภา
สวัสดีค่ะ มาพบกับ yuimomo Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้พาทุกคนนะคะ มาที่ราชบุรีค่ะ มาที่สวนจอมบึงบอนสีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่เนี่ยมีบอนสีอะไรบ้าง แล้วก็มีอะไรขายหรือเปล่าหรือราคาเท่าไหร่นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณเชอร์บาอาหารเสริมต้นไม้เพื่อต้นไม้ที่คุณรักด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบอนสีกันค่ะ อันนี้นะคะมาแล้วนะคะ ก็เป็น เป็นในบ้านนะคะ แต่ว่าตอนนี้น้องเขายังไม่มีลูกไม้ขายใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
นี่ นี่นะคะ เป็นบอนอย่างนี้เลย ชื่อน้องอะไรคะ
อ๋อ ผมชื่อโก้ครับผม
ชื่อโก้นะคะก็คือเลี้ยงบอนสีมานานมากแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ เลี้ยงมา สี่ ปีแล้วครับ
โอ้เลี้ยงมาสี่ปีแล้ว
ใช่ครับผม
จริงไหมที่เขาบอกว่าเดี๋ยวเดือนหน้าหนาวเขาจะทิ้งใบกันอะ
ใช่ ใช่ครับ จริงครับ
แล้วเขาก็ใบจะหายหมดเลยเหรอ
ใช่ครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงไว้ในตู้ อย่างเงี้ย มันจะไม่ทิ้งใบ
อ๋อ ก็คืออบอุณหภูมิไว้
ก็คือเรา อา ควบคุมความชื้นครับ อยู่ที่ความชื้น
อ๋อ น้องโก้นะคะ น้องโก้ขายใน Facebook อะไรอย่างนี้ด้วยไหม
ก็ขายครับ อยู่ในกลุ่มบอนสีครับ
อ๋อ ในกลุ่มบอนสีเลย
อาใช่ ๆ ครับผม
อ่า
แต่ ตอน ตอนนี้ยังไม่มีลูกไม้ขาย
อ๋อ ยังไม่มีลูกไม้ขายก็คือ
<chuckles> ใช่
ตอนนี้เดี๋ยวโชว์ให้ดูว่ามีต้นไม้ที่มีอะไรเลี้ยงอยู่บ้างเนาะ
ๆ อา ใช่
อ่าตะกี้ที่หยิบขึ้นมานี่คือบอนอะไรคะ
อันนี้เป็นหมอดสีน้อยครับ
อ๋อ หมอสีน้อย
อา ใช่
เคยเห็นแต่ตอนต้นเล็กๆที่แบบว่าเขาไปตะลุมบอนกันต้นละสองร้อยอย่างเงี้ย คือมันยังไม่ออกลายแบบนี้
<chuckles> อือ ครับ
อย่างนี้ขายไหมคะ
อย่างนี้ยังไม่ขายครับ เพราะว่า
ยังไม่ขาย
จะเก็บไว้ทำแม่พันธุ์ครับ
ทำแม่พันธุ์เนาะ
ใช่ครับผม อันนี้ก็อันนี้วันศุกร์ครับ
อ๋อ
อันนี้
อ๋อ นี่ไงวันศุกร์
แต่ว่ามันเพิ่งจะฟื้นมาครับ
อืม อันนี้คือวันศุกร์นะคะ
ใช่ครับ
ก็ยังไม่ขายก็เป็นแม่พันธุ์เหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับ
โอ้แต่เราพามาดูแบบให้เห็นว่าแบบเออตัวไหนชื่ออะไรบ้างเนาะแล้วอย่างสีแดงๆเนี้ยคะ
<chuckles> อันนี้แดงสุรินทร์ครับ
อันนี้แดงสุรินทร์
ใช่ครับ
อุ้ยสวยมากเลยเนาะ
ใช่ครับ แดงสุรินทร์เขาจะเป็นไม้ใบแดง
ใบเขาจะสีแดงทั้งหมด
ใช่
โอ้
แต่ว่าเลี้ยงค่อนข้างยากครับ
สวยมาก
ใบบาง แล้วก็
อ๋อ
แล้วก็ก้านค่อนข้างจะ
ใบเขาจะบางกว่า
ใช่ ใช่ครับ แล้วก็โตช้า
ตัวช้าด้วย
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เลี้ยงก็โตสุดก็ประมาณเนี้ยครับ มันจะไม่โตไปกว่านี้
หายากไหม
ก็จะเป็นไม้หายากต้นหนึ่งครับ
อ๋อ โอ้ก็จะประมาณนี้ของตู้นี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตู้นี้กัน อ่า มาตู้นี้
ครับ
ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ มีอะไรบ้างเอ่ย
ต้นนี้จะเป็น อ่า น่าจะเป็นม่านนางพิมพ์นะครับ อันนี้
หน้านางพิมพ์
ใช่ครับ น่า ผมไม่แน่ใจนะ
อืม
พอดีว่าไม้อะมันซื้อมาหลายปีแล้ว แล้วมัน ป้ายชื่ออะที่เขามันมันเปื่อย
หลุด
เพราะว่ามันสี่ปีแล้วมันก็กรอบไปเลย
อ๋อ
<laughs> ป้ายชื่อ
เออเออก็เลยไม่รู้ว่าอันนี้คืออะไร
อ่าใช่
นี่ไงเดือนวันเดือนเดือนพฤษภา
น่าใช่อันนี้เดือนเดือนพฤษภาครับ จริง ๆ มีเมษาอยู่ตู้นู้นแต่ว่าใบมันยุบไปเพราะผมเปลี่ยนดินมัน
อ๋อ
อ่า เปลี่ยนดินมันแล้วมันมันมันช็อกมันรับสภาพไม่ทันมันก็เลยเฉามามันมันก็เลยใบมันก็ทิ้งใบไปครับ
ทิ้งใบ
ก็รอมันแทงขึ้นมาใหม่
อ๋อ แล้วอย่างอันนี้อะค่ะ อันนี้
อันนี้น่าจะเป็นลูกไม้ครับ ไม่ทราบชื่อ
อันนี้ลูกไม้ไม่ทราบชื่อเนาะ
ใช่ใช่ครับ
โอ้ และอันนี้อะคะ
อันนี้น่าจะเป็นหยาดฝนผู้ใหญ่โชติครับ
อันนี้หยาดฝนผู้ใหญ่โชค ก็คือเขาก็ตั้งตามชื่อที่เขาเป็นคนเพาะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับอ่าพอดีว่าหยาดหยาดฝนนะมันเคยจดทะเบียนมาแล้ว เป็นพันธุ์ใบยาวแล้วทีนี้ผู้ใหญ่โชติเขามาจัดจดทะเบียนเป็นหยาดฝนซ้ำเขามันก็เขาก็เลยต่อชื่อเป็นหยาดฝนผู้ใหญ่โชติ
อ๋อ ผู้ใหญ่โชติอืม และอันนี้อะคะ
อันนี้เป็นขวัญสิริครับผม
ขวัญสิริ
ใช่ครับ อันนี้
อ๋อ ใบใหญ่มาก สวยมาก
เป็นแม่พันธุ์
โอ้ เป็นแม่พันธุ์นะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูตู้นู้นกันสองตู้ ตู้นู้นมีขายด้วย
ใช่ครับ
ให้น้องโก้พาไปนะคะ นี่เริ่มเลี้ยงโคโลแล้ว <laughs> กำลังมากำลังมา
น่าจะเลี้ยง น่าจะน่าจะเลี้ยงทั้งหมดอะครับ ทั้งโคโลอะโลอะไรเงี้ยครับกำลังจะเริ่มเริ่มนำไม้เข้ามาเลี้ยง
โอ้ อันนี้ใหญ่มาก อันนี้คือ
<laughs> นี่ร่อนทองครับ
ร่อนทอง อันนี้ขายไหมคะ หรือว่าเป็นแม่พันธุ์
อันนี้ยังไม่ได้ขายครับ ยังไม่รู้จะตั้งราคายังไง
อ๋อ อันนั้นคือหยาดฝนที่บอกเมื่อกี้ แต่ว่าไม่ได้มีคำต่อท้ายเป็นผู้ใหญ่
ใช่ใช่ครับ ก็ก็เป็นหยาดฝนผู้ใหญ่โชติเหมือนกันครับ
อ๋อ โห อันนี้สวยๆทั้งนั้นเลย
อันนี้แม่ลูกไม้
ใหญ่มาก เนาะ และอันนั้นนะคะ อย่าบอกนะว่าอิเหนา
อันนี้ก็เป็นลูกไม้เหมือนกันครับ ก็คือจะมีต้นนี้ต้นนี้คือจะเป็นลูกไม้ที่ผมผสมเอง
ลูกไม้ อ๋อ ลองผสมเองใช่ไหม
ไม่ได้ ผสมเกสรใช่ใช่ครับ ก็เป็นลูกของอิเหนา
อ๋อ มีต้นไหนที่มีดอกไหม
ก็น่าจะเป็นต้นนี้กำลังมีครับ
อ๋อ
อันนี้เพชรเม็ดแดงนะครับกำลังมีดอก
อ๋อ ที่ดอกอันนั้นคือเป็น เป็นดอกแล้วเราก็เอาเกสรเขามาผสมกันเพื่อให้ออกมาเป็นลูกไม้อีกหนึ่งต้น
ใช่ใช่ ใช่ใช่
อ๋อ อันนี้ก็สวยมากเลย อันนี้มีราคาขาย
ใช่ใช่ครับ
อย่างเช่นต้นนี้คือ
ต้นนี้อ่าผมยังไม่แน่ใจชื่อนะครับ แต่ว่าถ้าดูจากลักษณะใบกับเม็ดเนี่ยครับ
อือฮึ
น่าจะเป็นพันธุ์อะไร
เป็นพระนารายณ์
ใช่ครับ
ราคาสามพัน
ครับผมมีสองต้น
มีสองต้นทั้งหมด
อ่า
โอ้ อันนี้ก็สวยสีแบบเหลือบ
อ่า อันนั้นรู้สึกจะเป็นบอนฝรั่งครับ
ๆ บอนฝรั่ง
ใช่ก็บอนฝรั่งก็คือบอนที่เขานำเข้ามา
นำเข้ามา
ครับผม
โอ้ อันนี้ก็สวย เนี่ยนาราธิวาสใหญ่มาก
อ่า อ่านี่ จังหวัดนราธิวาส
นี่ ใหญ่มาก อันนี้แปดพัน
ใช่ครับอันนี้
หายากใช่ไหม
ก็ค่อนข้างหายากครับ
อืม แล้วก็มีต้นนี้ ต้นนี้
อ่าต้นนี้คือมนเทียนทองครับ
มนเทียนทอง
ใช่ครับ อันนี้มีเจ็ดเจ็ดหน่อเจ็ดต้น
มีเจ็ดต้นนะคะ ทั้งหมดเจ็ดต้น หนึ่งหมื่นบาทนะคะ โอ้ อันนั้นก็เรียกทรัพย์
ครับผม อันนี้เปลี่ยนกระถางเปลี่ยนกระถางแล้วมันก็เลยยุบไปครับอ่าช็อกไป
เหลือใบเดียว ช็อกนิดนึง โอ้
ก็เดี๋ยวว่าจะเอามาทำจำนวนครับพวกนี้
อ๋อ ก็คือต้นนี้ก็คือแบบ เดี๋ยวถ้าไม่ได้ไอ้นี่อะไรก็จะผ่าหัว แล้วก็ทำจำนวน
ใช่ ใช่ใช่
อ๋อ แล้วอย่างข้างในตู้ ตู้นั้นมีไหมคะ
ก็มีครับแต่เป็นไม้ที่มันยุบไปแล้วขึ้นมาครับแต่ว่ามันต้นเล็กหน่อย
อ๋อ โอ
จะจะจะไป้ดูก็ได้ครับ
ได้ได้ได้ เดี๋ยวให้น้องโก้พาไปดู สวยมาก นี่เป็นอีกตู้หนึ่งนะคะ
ที่ตัวนี้เพิ่งทำครับ
ตู้นี้เพิ่งทำ
อ่าใช่ครับ
แม่น้ำตาปี
อันนี้ก็จัดว่าหายากเหมือนกันครับตัวนี้
ม่วงมงคล อันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
แม่น้ำตาปีใช่ไหม มีเมืองศรีสะเกษด้วย
อ่าใช่ครับ
ต้นนั้น
อันนี้ก็เป็นตับจังหวัดเหมือนกันครับก็คือต้นนี้
อ๋อเป็นตับจังหวัด
จริงๆ ใช่
อืม หลายต้นเลย
ก็มีบางต้นที่ยังหาชื่อไม่ได้
เป็นลูกไม้
อ่าก็ก็เป็นไม้มีชื่อเนี่ยแหละครับแต่ว่ามันป้ายมันเปื่อยไปแล้วเราก็เลย
หรือว่า อ๋อ ไม่รู้จำไม่ได้
ไม่รู้ว่าเป็นชื่ออะไร
บอนสีมันคือค่อนข้างเยอะเนาะ
ใช่
อืมอืมป้ายผุ
อืม
โอ้ก็จะประมาณนี้นะ ถ้าสมมติใครสนใจอยากจะซื้อต้นไหนของน้องโก้ ก็ติดต่อได้ที่ช่องทางไหนคะ
ก็
เบอร์มือถือไหม
อ่าเบอร์มือถือเลยครับ
อ่า เบอร์มือถือ
ศูนย์แปดสี่ครับ
ศูนย์แปดสี่
สี่หนึ่งสี่
สี่หนึ่งสี่
แปดแปดศูนย์สามครับผม
แปดแปดศูนย์สาม นะคะ มาจังหวัดราชบุรีนะคะ ถ้าใครอยู่ใกล้ๆก็แวะมาดูได้เลย ใช่ไหมคะ
ครับผมใช่ครับได้ แต่ว่าช่วงนี้มันไม่มีไงครับก็เลยว่าเดี๋ยวลูกค้าเข้ามาแล้วเดี๋ยวจะ
<laughs> ไม่เจอเนาะ ก็โทรเข้ามาก่อน
อ่าเดี๋ยวจะใช่ครับโทรเข้ามาก่อนดีกว่า
หรือว่าถ้าติดต่อทาง เฟซบุ๊ก
ก็ชื่อเอกชัยครูดมเกียรติครับ
โอเคเอกชัยภูดมเกียรติ
ก็ไม่ได้ผม
เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นให้ใน ในช่องนะคะ
อ่าครับผม
โอเค ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมครับขอบคุณ
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ จบคลิปกันแล้วนะคะสำหรับบอนสีของน้องโก้นะคะ ที่เลี้ยงในบ้านนะคะ บอนสีตอนนี้ของน้องยังไม่ได้เยอะยังไม่มีลูกไม้เยอะมากนะคะ แต่ว่ามีตัวแม่พันธุ์ค่อนข้างเยอะเลย ก็มาถ่ายเก็บไว้ให้เพื่อนๆดูนะคะ ส่วนนี้อยู่ที่ราชบุรีเดี๋ยวยังไงทิ้ง Facebook นะคะ แล้วก็เบอร์อยู่ในคลิปนะคะ ก็สำหรับวันนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณเชอร์บาอาหารเสริมต้นไม้ เพื่อต้นไม้ที่คุณรักด้วยค่ะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ